อย่าขยับดินะอย่าหาว่าฉันไม่เตือน
นี่บอสปล่อยฉันนะคะนี่
โอ๊ย
คุณบอสคะอย่าลืมนะคะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันหย่าของเราสองคน
นี่ เธอรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
สามสิ่งที่มีความสุขที่สุดในชีวิตผู้หญิงก็คือ 1. เลื่อนตำแหน่ง 2. ความรวย 3. ผัวตาย หย่ากับตายเนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อย่าบอกนะคะว่า บอสเสียใจที่เราสองคนกำลังจะหย่ากันนะ
ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องธุรกิจเนี่ยฉันก็ไม่แต่งงานกับเธอหรอกนะ ฉันก็อยากรีบหลุดพ้นจากเธอเหมือนกัน
ก็ดีค่ะ งั้นเราสองคนก็รีบไปหย่ากันเถอะค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยครบสัญญา1 ปีแล้ว
ทำยังไงดีเนี่ย จะหย่ากับฉันจริงๆเหรอเนี่ย โอ้ย มา ต้อง
คุณทำอะไรอ่ะ
คือ ผมก็ยืดเส้นยืดสายก่อนออกจากบ้านไง
อ๋อ แล้วเราจะไปกันได้หรือยังคะ
คือว่าเมื่อกี้ผมยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายจนเหงื่อออกอ่ะ ขอเปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันนะ
ฮะ เอา รีบหน่อยนะคะ เอ้ย ทำอะไรของคุณเนี่ยจะซักเสื้อทำไมอ่ะ
คุณก็รู้นี่ว่าผมเป็นคนรักสะอาดอ่ะผมเห็นเสื้อผ้าสกปรกผมรู้สึกขยะแขยงก็เลยเอาเสื้อผ้าไปซักไงเห็นแม่บ้านซื้อน้ำยาซักผ้ามาใหม่กลิ่นนี้หอมมากเลยนะ
มาแสดงละครอะไรตอนนี้คะ คนที่จะหย่าก็คือคุณแล้วตอนนี้มาลีลาไม่ยอมหย่า จะเอาไงกันแน่
ผมก็ไม่ได้บอกสักหน่อยว่าผมจะไม่หย่า พอดีเลย เดี๋ยวคุณเนี่ยรอผมถูบ้านเสร็จก่อนนะ
โอ้ย
พอดีแม่บ้านซื้อที่ถูพื้นมาใหม่ใช้ดีมากไม่แพงด้วย
บอสคะ ไม่ว่าคุณจะยื้อเวลาสักแค่ไหน ยังไงฉันก็จะหย่า
ทำไมฉันต้องมีลูกเนรคุณอย่างแกด้วย ฉันไม่อนุญาตให้พวกแกหย่ากันฉันจะขายหน้าขนาดไหนฉันจะขายหน้าขนาดไหน สมองก็มีอันเดียวเท่ากันอ่ะทำไมคนอื่นเขาสอบได้100 คะแนนและดูแกสิเนี่ยสอบได้98 คะแนนเองฉันละขายขี้หน้าจริงๆเลย นางเบล ฉันทำงานส่งให้แกเรียนหนังสือถ้าแกเข้ามหาลัยดังๆไม่ได้แล้วก็เวลาฉันเจอญาติเนี่ยฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหน นี่ ลูกสาวแม่แพรเนี่ยเขาเรียนจบมาเพราะว่าแกตอนนี้เขาได้งานทำแล้วแต่ตัวแกเนี่ยยังไม่ได้งานทำเลยนะทำไมต้องให้คนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวแกด้วยฮะ อนาคตอ่ะแกจะต้องหาผัวรวยๆนะ เวลาฉันไม่เจอญาติอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียหน้า การแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่ละครหลังข่าวนะ ถ้าพวกแกหย่ากันเนี่ยคนข้างบ้านจะนินทาฉันขนาดไหน
พอได้แล้ว หนูคือลูกสาวแท้ๆของแม่นะ คนที่แม่รักจริง ๆ คือหนู หรือคนที่ทำให้แม่มีหน้ามีตากันแน่ แล้วแม่รู้ไหมว่า เบื้องหลังการแต่งงานที่ทำให้แม่มีหน้ามีตานะ หนูต้องเจออะไรบ้าง หนูยอมทิ้งศักดิ์ศรีทุกอย่าง นอนร้องไห้เสียใจคนเดียวแบบนับไม่ถ้วนอะ เพราะแม่บอกว่าการหย่ากันมันเป็นเรื่องที่น่าอายคนอะ แล้วแม่เคยถามหนูบ้างไหม แม่เคยถามหนูบ้างไหมว่าหนูมีความสุขบ้างหรือเปล่าอะ
เบล แม่ขอโทษ แม่เข้าใจแล้ว ต่อไปไม่ว่าเสียหน้าหรือไม่เสียหน้า ขอแค่ลูกมีความสุข แม่ก็มีความสุขด้วย
จริง ๆ แล้วฉันทำให้เขาเสียใจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอก มันผ่านไปแล้วอะ
แล้วถ้า ฉันจะขอจีบเธออีกครั้งเนี่ย เธอจะยอมไหม
โอเค ฉันจบอดีตกับคุณแล้วก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ฉันจะปฏิเสธที่จะมีอนาคตกับคุณนี่
คู่นี้น่าจะเหมาะกับคุณมากเลยนะครับ
มองอะไรวะ เมื่อไหร่แกจะเอารองเท้าเธอใส่สักทีเนี่ยฉันรอมาโคตรนานเลย
ขอโทษทีนะครับ พอดีผมคิดว่าคู่อื่นน่าจะเหมาะกับภรรยาของคุณมากกว่าครับ คุณช่วยเลือกคู่อื่นมาให้เธอลองใส่หน่อยได้ไหมครับ
อะไรวะ เป็นพนักงานภาษาอะไรเนี่ย ก็ได้ แกนี่โคตรไร้ประโยชน์เลย
ขอบคุณมากเลยนะครับ
คุณช่วยฉันหนีจากสามีฉันหน่อยได้ไหมอะคือว่าตอนนี้เนี่ยฉันต้องไปขึ้นเช็คที่ธนาคารด่วนเลย คุณช่วยฉันหน่อยนะ คือว่าฉันทนอยู่กับเขาไม่ไหวแล้วอะ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณดูรอยนี่สิ
คู่นี้ได้ไหม
ได้เลยครับสวยมากแล้วคู่นี้
ที่รักคะคือว่าคู่นี้มันคับเกินไปอ่ะฉันใส่ไม่ได้
นี่ตัก อย่าเรื่องมากกับฉันได้ไหม
ใจเย็นก่อนนะครับ น่าจะมีไซส์ที่พอดีกับเท้าคุณผู้หญิงอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปเอาที่ห้องสต็อกมาให้นะครับรอสักครู่นะครับ
เอองั้นรีบหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยว ห้องสต็อกแกอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ แกจะไปไหน
โอ๊ยโอ๊ยที่รักฉันขอโทษนะคือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะมันหน้ามืดนิดหน่อยอ่ะ
นี่ตักทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้เนี่ยเก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ได้แล้วครับ
มาสักที รอจนเบื่อละ
ที่รักฉันใส่รองเท้าคู่นี้พอดีเลยอะ
แกก็รีบจ่ายเงินแล้วกลับได้แล้ว รอโคตรนานเลย
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่อุตส่าห์ซื้อรองเท้าให้ฉันน่ะ
โอ้ย เลิกลีลาได้แล้วนะแล้วก็ไม่ต้องมากอดฉันเลยฉันจะอ้วก รีบจ่ายเงินแล้วกลับได้แล้วไป
เดี๋ยวผมแพ็คให้นะครับ
ไม่ต้องละใส่ถุงมาเลย
เรียบร้อยแล้วครับรองเท้าของคุณได้แล้วครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ด้วยความยินดีครับ คุณจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือว่าเงินสดดีครับ
ตาบอดแล้วไงไม่เห็นเราฉันถืออะไรอยู่
โอเคครับบัตรเครดิตนะครับ บัตรของคุณรูดไม่ผ่านนะครับวงเงินไม่พอ
เป็นไปได้ไง ลองใหม่ทีสิ วงเงินในบัตรของฉันเนี่ยตั้งล้านหนึ่งเลยนะเว้ย
คุณครับบัตรของคุณวงเงินไม่พอจริงๆนะครับ
เอามาลองดิ เอามาสิ นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย เธอทำอะไรกับบัตรของฉัน ตั๊ก เมียกูหายไปไหนวะ นี่มึงเห็นเมียกูไหม
ไม่เห็นนะครับ ผมก็อยู่กับคุณตอนรูดบัตรอะ
เล่นกูแล้วไงไอ้หัวขโมย
นี่คุณครับ เดี๋ยวครับ ภรรยาของคุณหายตัวไป แถมเอารองเท้าไปไม่จ่ายเงินด้วยอะ คุณยังไปไหนไม่ได้นะครับ อย่าเหลี่ยมเยอะ
กูไม่ได้จะหนี กูจะไปลากคอมันมาจ่ายเงินนี่ไง ปล่อยด้วย
คุณจะจ่ายให้ผมดีๆ หรือผมโทรเรียกตำรวจ
เออ ก็ได้ เฮ้ย กระเป๋าตังค์กูหายไปไหนวะ กระเป๋าตังค์ผมหาย
งั้นผมต้องโทรเรียกตำรวจมาแล้วล่ะครับ รองเท้าคู่นี้น่าจะเหมาะแล้วก็พอดีกับคุณมากเลยนะครับ คุณผู้หญิง
ใช่ค่ะ แต่ก็คงไม่มีอะไรพอดีกับฉันเท่ากับคุณหรอกนะคะ คุณว่าไหม
อ้าว คุณเองอะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ทำให้ฉันได้เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ แล้วก็ไม่ต้องเจอผู้ชายแย่ๆแบบนั้นอีก
ผมดีใจด้วยนะครับ ที่คุณหลุดพ้นมาได้อะ
งั้นฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
อุ๊ย ครับ